สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนวิธีการสร้างกราฟ สร้างกราฟด้วยโปรแกรม Excel นะครับ โดยครูจะสอนวิธีการสร้างกราฟแบบแท่งแล้วกัน วันนี้จะสอนแบบรวดเร็วนะครับ ตั้งใจฟังหน่อยนะครับทุกคน อ่า ก่อนที่เราจะสร้างกราฟ เราต้องมีข้อมูลก่อน ข้อมูลมาแล้ว แล้วก็ไปเปิดโปรแกรมขึ้นมา โปรแกรม Excel ขึ้นมา อ่า หลังจากนั้นให้เราไปก๊อปข้อมูลที่จะสร้างขึ้นมา ก๊อปมาทั้งหมดเลย วางลงไปในโปรแกรม ปึ๊บ อ่า ข้อมูลมาแล้ว ขยายนิดนึง ให้มันสวยงามหน่อย ตกแต่งนิดนึง อ่า หลังจากนั้นครูจะเอาข้อมูลทั้งหมดนี้ไปสร้างเป็นกราฟ วิธีการทำทำยังไง อ่า ให้ลากคลุมครอบทั้งหมดแบบนี้ แล้วไปคำว่าแทรก แล้วก็มาคำว่าแผนภูมิคอลัมน์ อ่า คลิกคำว่าแผนภูมิคอลัมน์ มันเป็นคอลัมน์ เลือกแบบ สองมิติพอ นะ เราจะเลือก สองมิติ สามมิติ อะไรก็ได้แล้วแต่เรา เอา เอาเป็นสามมิติจะได้สวยๆ ปึ๊บมา หลังจากนั้นจะได้แผนภูมิมาแบบนี้ อ่า เป็นแผนภูมิแล้ว มันจะกำหนด จะต้องเราต้องมีการกำหนดแผนภูมิแนวตั้งแล้วก็แนวนอนด้วยว่ามันคืออะไร เราก็มาเลือกดู เลือกดูว่า แบบไหนมันจะเหมาะสมกับเรา ครูชอบแบบนี้ เราอยากให้มันมีแกนตั้งกับแกนนอนด้วยบอกด้วยว่ามันคืออะไรนะ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ชื่อแกนนี้คือ คือคะแนนนั่นเองนะครับ คะแนน ชื่อแกนนี้คือคะแนน ส่วนตรงนี้เป็นรายวิชานั่นเองนะครับ รายวิชา วิชาแบบนี้นะครับ อ่า เราก็จะได้แผนภูมิ วิธีการตกแต่งเปลี่ยนสีทำยังไง อ่า ดูวิธีการตกแต่ง เราก็คลิกขวาหนึ่งครั้ง แล้วไปเลือกคำว่าจัดรูปแบบแผนภูมิ คลิกปึ๊บขึ้นมา เติมสี เราอยากเปลี่ยนตรงไหนล่ะ เปลี่ยนตรงนี้หรือเปล่า คลิก อ่า เปลี่ยนตรงนี้ คลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง เราเข้าไปคำว่าเติมสี เอาสีแบบทึบหรือเปล่า หรือแบบไล่ระดับ อ่า ถ้าเรา เราอยากได้ไล่ระดับ เราก็ไล่ หรือว่าอยากได้แบบรูปภาพลวดลายอะไรก็แล้วแต่เรานะครับ เอาเป็นว่าในที่นี้ครูเลือกเป็นไล่ระดับแล้วกัน นะ ไล่ระดับ เอาสีนี้เลย หรือว่าจะเปลี่ยนสีก็ได้ แล้วแต่เรา วิธีการเปลี่ยนสี คลิกสีหนึ่งครั้ง เปลี่ยน สีอะไรดี สีเขียว สวยไหม ส สีเขียวไม่สวย สีส้ม ค่อยๆเข้มขึ้น อ่า อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ครูจะเติมแบบทึบ ชอบสีไหน สีน้ำเงินก็เลือกไป อยากได้สีไหนก็เลือกเอาพอสังเขปอ่า ประมาณนี้ด้านหลังก็เหมือนกันด้านหลังอยากเปลี่ยนด้านหลังฉากหลัง ก็ปรับสีได้เหมือนกันสีทึบ เป็นเส้น สีอะไรดี สีเขียวเลยอ่า อันนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกันเปลี่ยนได้เหมือนกัน เขียวเข้มอ่า ถ้าเราจะปรับขนาดตัวหนังสือตรงนี้นะครับ เราลากคุมก่อนลากคุมทั้งหมด หรือว่าคลิกค้างไว้คลิกค้างไว้แบบนี้ให้ไปคำว่า หน้าแรกแล้วก็ปรับตัวหนังสือให้ใหญ่ขึ้นนะนะไว้คลิกหนึ่งครั้ง คลิกหนึ่งครั้งปุ๊บ ปรับตัวหนังสือให้ใหญ่ขึ้นปุ๊บอ่าตรงนี้ก็เหมือนกันปรับตัวหนังสือให้ใหญ่ขึ้น อ่าประมาณนี้นะครับให้เราตกแต่งแล้วก็ทำให้สวยงามนะแล้วก็บันทึกส่งครู บันทึก แล้วก็พิมพ์ชื่อเราเด็กชายอะไร แล้วก็บันทึกส่งครูนะครับเรียบร้อย ง่ายมาก กดออกไป